5 ประโยชน์ของเสียงดนตรีที่ฟังเมื่อไหร่ก็ทำให้คุณยิ้มได้ทันที เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาที่เรามีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีความรู้สึกไม่สบอารมณ์ พอได้ฟังเสียงดนตรีแล้วกลับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาได้ทันที และยังเกิดความเพลิดเพลินอินไปกับเพลงที่เราชื่นชอบ ทำให้จิตใจพร้อมที่จะเริ่มกิจกรรมดีๆได้ตลอดทั้งวัน นอกจากข้อดีข้างต้นแล้ว วันนี้ Hello Khunmor ก็ได้นำประโยชน์ของเสียงดนตรีด้านอื่นๆมาฝากอีกด้วยเพื่อให้ทุกคนลองหันมาปรับอารมณ์ด้วยการฟังเสียงเพลง แทนการทำลายสิ่งของ จนอาจนำไปสู่การทำร้ายตัวเอง หรือคนรอบข้างได้ ประโยชน์ของเสียงดนตรีที่อาจเสริมสร้างจิตใจและร่างกายให้ดีขึ้น จากการวิจัยล่าสุดในวารสารจิตเวชศาสตร์ พบว่าดนตรีสามารถใช้เป็นการรักษาบำบัดผู้ป่วยที่มีความผิดปกติในการควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังปรับปรุงการทำงานของสมองของผู้ป่วยพาร์กินสันสมองเสื่อม โรคหลอดเลือดในสมอง และเส้นเลือดตีบในสมองอีกด้วย ซึ่งการทดลองนี้นักวิจัยได้ทำการทดลองกับผู้เข้าร่วมการศึกษาทั้งหมด 25 ครั้งด้วยกัน จึงจะได้ข้อสรุปว่า การใช้ดนตรีบำบัด หรือการฟังเสียงเพลงช่วยลดความเศร้าในจิตใจ และความวิตกกังวลได้ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนั้นดีขึ้น แต่นอกจากการวิจัยข้างต้นแล้ว การฟังเสียงดนตรีที่เราชื่นชอบยังให้ประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกด้วย มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ประโยชน์ของการฟังเสียงดนตรีเพื่อปรับอารมณ์ข้อที่ 1 ช่วยลดความเครียด ในการศึกษาปี 2013 ผู้เข้าร่วมการทดสอบที่นักวิจัยได้คัดมาส่วนใหญ่ มักมีภาวะเครียดจากสิ่งรอบข้างในสังคม แต่เมื่อได้รับการฟังเสียงเพลง เนื้อหา ทำนอง หรือจังหวะ คลื่นเสียงคุณได้ยินนั้นจะถูกส่งเข้าสู่ระบบประสาทอัตโนมัติ จึงทำให้ผู้ทดสอบผ่อนคลายความเครียดของตนเองได้ด้วยความรวดเร็ว 2. ปรับปรุงหน่วยความจำ เพราะการฟังเพลงเป็นประจำ ทำให้เกิดความคิดในเชิงบวก ปรับอารมณ์ให้อยู่ในระดับดีได้เสมอ จึงไม่เกิดการขัดขวางการทำงานของความทรงจำ และยังพบการศึกษาชิ้นหนึ่ง สรุปผลออกมาได้ว่า ผู้ที่รักเสียงดนตรีเรียนรู้ภาษา และความหมายจากเพลงนั้นๆ ที่พวกเขาได้ฟัง จนเกิดการจดจำเปล่งเสียงร้องตามหรืออาจนำมาพูดสื่อสารปรับในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย นับได้ว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยทีเดียว 3. นอนหลับได้ดีขึ้น อาการนอนไม่หลับหรือนอนผิดเวลา เป็นปัญหาที่ทุกวัยมักเจอกันอยู่บ่อยๆ นักวิจัยได้เผยว่าการฟังดนตรีคลาสสิกเป็นเสียงเพลงที่ให้ความเบาสบายผ่อนคลายเหมาะกับช่วงเวลานอน และมีความปลอดภัยมากกว่ารับประทานยานอนหลับ โดยเฉพาะในกรณีที่คุณไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆ เช่น โรคซึมเศร้า วิตกกังวล เป็นต้น 4. เสริมสร้างอารมณ์ให้ดีขึ้น การฟังเพลงบ่อยๆทำให้เรานั้นเพลิดเพลินและรู้สึกไปกับจังหวะจนเกิดการกระตุ้นทางด้านอารมณ์ในเชิงบวกจนคุณมีความสุขขึ้นมาได้โดยไม่รู้ตัวมาก่อน พอส่องกระจกอีกทีก็เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าแทนที่จะหน้าบึ้งเสียแล้ว และข้อสุดท้ายข้อ 5 เพลิดเพลินในการออกกำลังกาย เมื่อเราเข้าไปยังสถานที่ที่ผู้รักสุขภาพรวมตัวกัน อย่างเช่นฟิตเนส หรือสวนสาธารณะ คุณมักจะพบเห็นคนส่วนใหญ่ใส่หูฟัง วิ่งไปวิ่งมา แม้กระทั่งฟิตเนสที่ต้องคอยเปิดเพลงกระตุ้น นั่นอาจหมายความได้ว่าเป็นเทคนิคเล็กๆ ที่ทำให้คุณเพลิดเพลินกับการออกกำลังกายมากขึ้น ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะจดจ่อกับท่าบริหารต่างๆ มากเกินไป ซึ่งจะทำให้ร่างกายของคุณเหนื่อยล้ามากกว่าเดิม จนเกิดเป็นความเครียด และเจ็บปวดกล้ามเนื้อได้ เอาละค่ะ สไตล์เพลงที่ฟังของแต่ละบุคคลมักแตกต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ควรคำนึงถึงความปลอดภัยของช่องหู โดยการปรับระดับเสียงให้อยู่ในระดับกึ่งกลาง หรือน้อยลงกว่านั้น ไม่ควรเพิ่มระดับเสียงสูงสุด โดยเฉพาะผู้ที่ชอบใส่หูฟังมากกว่าการเปิดเสียงดนตรีแบบลำโพง เพราะจะทำให้แก้วหูภายในนั้นอักเสบ จนนำไปสู่อาการหูหนวกได้อย่างถาวร Hello Khunmor ไม่ได้ให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ การวินิจฉัยโรคหรือการรักษาโรคแต่อย่างใด สำหรับใครที่มีคำถามสามารถฝากไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนลากันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ